สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและก็ เอฟ ซี ที่คิดฮอดคิดถึงครับพี่น้อง มื้อนี้ พาพี่น้องมาเล่นน้ำแพะอีกละพาเลี้ยง ปล่อยแพะเลี้ยงท่านผู้ชม ปล่อยแพะเลี้ยงกะหุบหญ้าตัดหญ้าแก่ๆจากคู่สามให้มัน เอาก่อนพี่น้องสิไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องหมอลำเทิ่งนะครับพี่น้อง ห่างหายไปประมาณสิบกว่ามื้อนะครับ ประมาณสิบกว่าวันบ่ได้ลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง โอ้ยยาก ตอนแรกก็ยากนั่นเป็นกรรมการงานศพเพิ่นไปเก็บเงินศพ ฌาปนกิจให้เพิ่นนะครับ บัดที่นี้มาก็ อยากนำทางครูบาอาจารย์ทางวัดทางว่าแน่ อ่าเพราะว่า เพิ่นสิจัดงานผ้าป่าขึ้น ประมาณเดือนเมษานะครับท่านผู้ชม ประมาณเดือนเมษาของ อ่าพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่แหละนะครับทางวัดบ้านหนองเงินฮ้อย ก็จะว่ามันยากขันยากนี่ก็เลยบ่ได้ไปลงคลิปบ่ได้ถ่ายคลิป ครูบาอาจารย์เพิ่นก็สานซุ่มอยู่ทางวัดเดี๋ยวผมสิ อ่าเอา ภาพสานซุ่มให้ท่านผู้ชมเบิ่งมามาพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้พาท่านผู้ชมมาเบิ่งแพะก่อน เอ่อมาเบิ่งแพะอ้าวหมูเพิ่นก็จะเข้ากล้องนำย่างผ่านหน้ากล้อง เป็นหมูป่านะครับพี่น้อง เป็นหมูป่า แม่น้อยๆสมัยนั้นผมเคยลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง น้อยๆ ท่อแขนนี่ซื้อมา สองตัวมันตายตัวหนึ่งน่ะนะท่านผู้ชมผมเคย เอ่อ ลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอยู่ พาท่านผู้ชมมาเบิ่งแพะก่อนนะครับ บ่ได้ลงแพะให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเกือบสองเดือน เกือบสองเดือนนะครับ มันก็หลายเพิ่มขึ้นมากว่าเก่าแน่หลายเติบอยู่สามสิบกว่านะครับท่านผู้ชม ขึ้นมากว่าเก่าอยู่ดอกเพราะว่าแต่ก่อน ก็มีอยู่ยี่สิบนะครับผมก็เคยลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งบัดที่นี่ ก็ออกแม่แพร่ลูกมานำ ใหญ่ขึ้นไปนำขายออกไปนำ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน เฮ้ยรถเขาเจ้าอันสิมาเฮ็ดทาง สิมาเฮ็ดทางต่อท่านผู้ชม ครับผม เป็น เป็นมาเฮ็ดทางต่อลงไปจากซอยแตงทองลงไปอีก จักสิเมตรจักเมตรเดี๋ยวผมสิไป สิไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดอีกอยู่ดอกนะครับ เอ่อแต่ว่ามื้อนี้ลงลงแพะให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งก่อน แล้วตัวก็ขี้คร้านลุกกินให้ท่านผู้ชมนอนกินเดี๋ยวพามาเบิ่งไกลๆผู้ลางคนว่าเลี้ยงแพะนี่ม่วนบ่ว่าซั่นอ้าเว้านำหมอลำเทิงแล้วว่าม่วนแหล้วท่านผู้ชม เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดอีหยังนำมันเนาะ เพราะว่าของผมมันสิเป็นสถานที่ปล่อยเลี้ยงมันกว้าง ตัวนี้ผมล้อมไว้อยู่ประมาณสองไร่สองไร่หรือสามไร่นี่แหละ นะครับ อยู่อยู่หม่องที่ผมปล่อยมันนี่ อู้นไปฮอดไปฮอดโคกหนองนา เลยไปตอนนั้นผมก็เฮ็ดทางเข้าที่ผมเคยลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งว่า เอ่อจ้างรถแมคโครมาขุดดินแล้วก็เอาดินมาถมทาง ตัวนี้ก็ ข้างทางนี้ก็ล้อมรั้วแบบดีนะครับไปใช้ทางคอนกรีต จังว่ามื้อนี้เขาเจ้าก็มาลงงานต่ออีกนะครับทำงานต่ออีกแล้ว เพราะว่า คอนกรีต ทางไปไร่ไปนานี่อย่างขี้ไร่ก็ให้ได้แล่นคอนกรีตเนาะพี่น้องเนาะมันจังบ่เละจังบ่นี่เนาะ เพราะว่าส่วนมากทางอยู่ไร่อยู่นาเฮามันก็เที่ยวดูกว่าทางในบ้านพุ่นเด้ลางเทื่อ เฮ็ดให้มันดีไว้แล้วก็ดี บ่ว่าสิเป็นรัฐบาลชุดใดนะครับพี่น้องบ่ว่าสิเป็นอบต.ชุดใดเข้ามาก็พัฒนาบ้านเมือง เฮ็ดให้บ้านเมืองเจริญขึ้นนะครับสมัยต่อไปคนก็นิยมชมชอบเขาก็ มักนำเขาก็เลือกเข้าเป็นอีก ผู้ลางคนก็บ่มักสาเหตุที่บ่มักเพราะว่า มันเจ้าของบ่ได้เป็นว่าลางคนอ้าวเบิ่งเบิ่งเบิ่งมัน มันของเขากัน ลางตัวก็เป็นตาซังเป็นตาซังนะท่านผู้ชมเอาเอาเขาไปขีดข้อหมู่หมู่เพิ่นมีสายมากระดิ่ง สายมากระดิ่งสายมากอันนี้บัดเอาสายไปเกี่ยวข้อเขาแล่นหนีก็ข้อหัวห้อยมันเขาก็แล่นเขาเขาก็ว่ามันเจ้าของไร่ส้น ก็ พี่น้องเบิ่งคลิปหมอลำเทิงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ได้นอแม่ขาหักเนาะแม่ มันมีแม่หนึ่งท่านผู้ชมหมู่สาดมันโอ้โหพูนพูนพูนอยู่เถียง โอ้อยู่ไกลๆอยู่อยู่ใต้สังกะสีเถียง ได้สองเดือนกว่าแล้วล่ะ เพราะว่า มันมันเป็นแพะน้อยบาดนี้หมู่ก็ซนมันหมู่ซนมันบาดนี้คือสิแม่นแล่นซนขาหลุดหลุดโบก วางคอเทิงมัน จังว่าเห็นมันเจ็บขามันก็บ่อยากเข้ามาใกล้หมู่ เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็ม่วนนำมันเด้ท่านผู้ชมเลี้ยงแพะสาเหตุที่ว่าม่วนนำมันก็ เพราะว่า ยามกลางเว็นมาผมก็ มาหาตัดหญ้านำนำข้างข้างฝั่งสานะท่านผู้ชม นี่ เห็นเฮามาก็มากินเวียนเข้ามาใกล้ๆเฮา อยากมาเล่นนำคนอยากมาอยู่ใกล้คน โอ้ย แต่สิว่าไงเนาะ คันได้รูปได้บายแน่ก็ บ่อยากหนีเลยบ่อยากกินหอดหญ้า นี่แหละเลี้ยงมันแต่ว่า ก็ฮักมันอยู่ดอกท่านผู้ชมนะครับบ่เป็นว่าบ่ฮักมันฮักมันอยู่แต่ว่า คันฮอดยามเขามาซื้อคือจะขายเฮาก็ขายคือเก่า บ่แม่นเลี้ยงฮักจนบ่อยากขาย เพราะว่าเฮา เฮาเลี้ยงไว้ถ้าเป็นทุนเป็นฮ้อนเลี้ยงไว้ถ้าขายนะครับ อังศุมาลินฟาร์มแพะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็มีแพะขายอยู่ดอกท่านผู้ชม เออบ่ว่าสิเป็น อ่ารถโอ้ยรถเพิ่นขายผักหอมขายหยังนี่เออบ่ว่าสิเป็นแพะผู้แพะแม่แพะแม่พันธุ์แพะแม่แม่ท้องจังซี่นะครับเฮาก็จัดขายอยู่ ก็มีหลายแม่อยู่ท่านผู้ชมคืออยากได้ก็มาแวะเบิ่งได้นะครับ พี่น้องเบิ่งคลิปนี้ คืออยากซื้อแพะไปเลี้ยงอยากปรึกษาก็มาหา ฟาร์มอังศุมาลินฟาร์มแพะนะครับพี่น้องเพราะว่า เออมาบ้านหนองเงินฮ้อยเขามาบ้านหนองเงินฮ้อยทางสิออกไปบ้านนากระแซงแหละพี่น้องผู้เคยเบิ่งคลิปก็สิจำได้นะครับพี่น้องผู้เขามาเบิ่งใหม่ก็ เอ่ออยู่ถนนสายบ้านหนองเงินฮ้อยนากระแซง ออกจากบ้านหนองเงินฮ้อยมาติดกับอนามัยติดกับ โรงพยาบาลชุมชนนั่นแหละนะครับพี่น้อง โรงคู่มือเพิ่นยกระดับมาเป็นโรงพยาบาลชุมชน ประจำตำบลนะครับของบ้านหนองเงินฮ้อยของตำบลนากระแซงที่มีสองอนามัยนะท่านผู้ชม จะมีอยู่สองอนามัยนะครับอนามัยตำบลนากระแซงกับอนามัยของบ้านหนองเงินฮ้อยเพราะว่าบ้านหนองเงินฮ้อยเป็นบ้านใหญ่ บ้านหนองเงินฮ้อยมันเป็นบ้านใหญ่ บ้านนี้เขาเจ้าก็ชุมชนมันหลาย ชุมชนมันหลายบ้านนี้ก็เลยได้จัดตั้งเป็นสองอนามัย ทางก็ออกมาข้างอนามัยติดกับวัดนะครับ ถ้าท่านพี่น้องมาจากทางบ้านนากระแซง ยังอีกกิโลเมตรที่ยังอีกกิโลเมตรเดียวนะครับพี่น้องยังอีกกิโลหนึ่ง ก็ฮอดในบ้าน คันออกมาจากบ้านหนองเงินฮ้อยก็กิโลเมตรที่หนึ่งอยู่หลักกิโลเมตรที่หนึ่งเลยท่านผู้ชม เอ่ออังศุมาลินฟาร์มแพะนะครับ มันอยู่บ้านหนองเงินฮ้อยนี่ก็มีหลายฟาร์มอยู่เลยท่านผู้ชมมีสองสามฟาร์มสี่ฟาร์มฟาร์มอยู่ นะครับแต่ว่าท่านพี่น้องต้องการอยากเลี้ยงแพะอยากได้แพะไปเลี้ยง หรืออยากอยากได้ไปทำอาหารอย่างสิมามาท่านผู้ชม มาได้เลยนะครับ เพราะว่าเขามีจำหน่าย บ่ว่าสิเป็นแพะเนื้อบ่ว่าสิเป็นแพะแม่พันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นแพะเนื้อไม่ว่าจะเป็นแพะแม่พันธุ์นะครับ ตัวเถิกตัวแม่ มีตัวเถิกมีตัวแม่ตัวแม่นี่ก็เป็นแม่พันธุ์แม่แม่เป่าก็มีแม่ลูกอ่อนก็มีแม่ท้องปุ้งก็มีนะครับ อยากได้ไปเลี้ยงก็มาบอกกันมาคุยกันนะครับราคาก็บ่แพงเกินไป แต่ทีนี้ก็เริ่มต้นไปจาก สี่พันห้าร้อย นี่แหละนะครับ ประมาณ สี่พันห้าร้อย ขึ้นไปนะครับ ม้วนแม่ เออม้วนแพะ เป็นแม่พันธุ์เนาะ ถ้าเป็นแพะเถิกหน่อยแพะอันนี้ก็มีราคาถูกๆก็มีนะครับ ราคา สองพัน สามพัน มีนะครับเอาไปไว้ถ้า ลาบจังซี่ อยากให้ท่านผู้ชมได้เนี่ยได้ได้เข้ามาเบิ่งมาย่างเลาะเบิ่งมาอยู่ มามาย่างหาแพะเบิ่งนะครับพี่น้องผู้ละคนว่าย่านมันส้นไม่เห็นตั้งแต่ในหนังมันส้น อันม้วนม้วนมันส้นนี่คือเขาหัดให้มันส้นหัดให้มันไล่คนนะครับแต่ว่าของ อ่าฟาร์มอังศุมาลินฟาร์มแพะนี่บ่มีตัวส้นพ่อโตนะครับย่างเข้าไปหาตัวใดนี่ ได้ทุกตัวครับได้จับได้ทุกตัว แต่ว่าขันมันหิวเขาใกล้มันก็บ่ได้หรอกมันแล่นหนี แต่ว่าขันมันได้กินน้ำบาดเนี่ยเอาหญ้ามาลงไว้ให้ย่างมามันยู่ออกหน่อย นะครับ ท่านผู้ชม ม่วน ไปนำการชมแพะ คือหมอลำเทิงนี่แหละนะครับ ผู้ค้าก็บ่แม่นว่าบ่ม่วนเด้เลี้ยงแพะนี่ม่วนท่านผู้ชม ม่วนม่วนม่วนแนวใด ม่วนนำมันหากินหาอยากเฮาก็นั่งเล่นอยู่นำห่มเบิ่งแยงมัน ครับส่งสิย้านแน่แต่หมาเท่านั้นล่ะท่านผู้ชม ย้านหมามาไล่กัดมันบ่แม่นหยังดอกแต่ว่าของหมอลำเทิงมันเข้าบ่ได้ดอกฟังฟาร์มอังศุมาลินฟาร์มแพะนี่เข้าบ่ได้ เพราะว่าเขาใส่ตะข่ายล้อมนะครับ เอาตะข่าย มันเป็นตะข่ายลวดเป็นตะข่ายเหล็กเนี่ย ก้อนหนึ่งก็ สองพัน กว่าบาท ก็จะเป็นกว้างสี่นิ้วนี่แหละมณฑลนะครับเดี๋ยวพามาเบิ่ง นี่ ตาข่าย กว้างสี่นิ้วมณฑล ความสูงผมไม่ได้ซื้อหลายนะตัวนี้ผมซื้อแค่เมตรเมตรยี่สิบ เมตรยี่สิบ มันก็มากอะ ทางทางนี้มันการนั่นอยู่ดอกทาง ทางคอกแพะนี่มันเลิกอยู่แต่ว่าคันทางหนทางนี่มันก็เพียงหัวเข่านะงัวควายย่างได้แต่ว่าผมเอาไม้มาล้อมจืมอีก แต่ว่าก็สวมหัวผมหุ่นละว่าอยู่นี่เอาเอาไม้ไผ่มาล้อมจืม ล้อมให้มันสูงๆขึ้นไปนะครับเอาสังกะสีรัดดินไว้ ซื้อขี้ดินมาลงใส่อีกให้ทางมันกว้างขึ้น เพราะว่าเขาไม่ทางคอนกรีตให้แล้วก็สิเฮ็ดให้มันแออัดแรงก็น่าเกลียดเนาะ ก็ขยาย ที่เจ้าของออกมาอีกประมาณเมตรห้าสิบนี่แหละ ยับออกมา ให้มัน ให้มันเป็นถนนกว้างๆจักหน่อย มันจังบ่นะมันจังบ่แคบเวลารถแล่นไปแล่นมาก็บ่ได้สวนกันยากบ่ได้สวนกันแบบเบียดๆกัน ตอนนี้มันปูดหมูไปกินอยู่อยู่ทางนอกพุ่นนะครับ มันมันสิมีหมูอยู่เจ็ดตัว มีหมูป่าอยู่สองแล้วก็มีหมูไทย มีหมูไทย หมูอันโบราณ หมูจีนนั่นอยู่ห้าตัว เพิ่นบ่ค่อยสนใจนำคนแล้วช่วงนี้เพราะว่าเพิ่นคาแต่ก้มกินนะครับ บ่น้ำแพะเป็นตอนซ่อนเนี่ยท่านผู้ชม เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ผู้ลางคนก็ว่า ผู้ลางคนเพิ่นม่วนเพิ่นก็มาเลี้ยงเพิ่นก็มาเบิ่งแขกคนไปยามเช้ายามแลงเพราะว่าเอ่อฟาร์มของอังศุมาลินฟาร์มแพะนี่มันมันติดอยู่กับทางดำนะท่านผู้ชม ผู้ลางคนเขาเจ้าแล่นขี่มอเตอร์ไซค์มาขี่รถปิกอัพมาพาลูกพาหลานมาเบิ่งแล่นมาก็มาจอดรถเบิ่งเบิ่งมันมา มันอยากเฟียคน แล้วคนมากก็พาลูกมาจอดรถเบิ่งเปิดแม่แม่มันก็แตกแล่นมาก็ม่วนลางคนก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาเจ้าเห็นแพะมันหลายเนี่ยเขาเจ้าก็ม่วนนำนำแต่ว่าผู้ผู้เจ้าของฟาร์มก็เที่ยวหาหญ้ามาให้มันกินก็พยายามเอาหญ้ามาให้มันกินอยู่รอบๆทางนี่แหละเพราะว่าคนเบิ่งมันก็จังค่อยได้เห็นนำนะท่านผู้ชมครับ เพราะว่าเฮาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้เบิ่งวิถีชีวิตของแพะนะครับ ช่องหมอลำเทิ่งครับ เที่ยวเอามาลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งสาเหตุที่เที่ยวเอามาลงให้เบิ่งก็เพราะว่าเอ่อการเลี้ยงแพะมันไปฮอดซ้ำใดแล้วนะครับ เพราะว่าเขาเลี้ยงมานี่มันก็เป็นปีที่สองเข้าปีสามนี่ครับท่านผู้ชม เพราะว่าเขาเลี้ยงมาจากมือวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งมกราคมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่เนาะเขาเลี้ยงมามาจนเดี๋ยวนี้มันก็พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ อยากประกาศข่าวอยู่ท่านผู้ชมพี่น้องเดือนเมษายนนะครับ อีกสองเดือนทั้งหนานี่ละกุมภามีนาเมษาอีกสองเดือนสามเดือนทั้งหนานี่นะครับเดือนนี้ก็เดือนมกราเนาะทางวัดบ้านหนองเงินฮ้อยเพิ่นสิมีงานมีการนะครับเพิ่นสิมีงานผ้าป่าเพราะว่าเพิ่นได้สร้างเมรุขึ้นมานะครับ เพราะว่าตัวเก่าเนี่ยมันตรงหนาตรงหนาศาลาเดี๋ยวผมสิไปลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอยู่ดอกนะครับ เอาไว้จักคลิปต่อไปนะครับ ผมสิลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอยู่เพิ่นเฮ็ดเมรุอยากให้ท่านผู้ชมได้มาร่วมสร้างนำกันนะครับ ในราคาหกแสนแปดหมื่นบาทนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ ปัจจัยเฮาเงินเฮามันก็ยังบ่พออยู่ก็อยากให้ท่านผู้ชมได้มีส่วนร่วมนะครับ เอาก็บ่ว่ากันดอกตัวนั้นจะค่อยไปเว้ากันอยู่ในคลิป อ่าสิลงนั่นเนาะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ พี่น้องเบิ่งแพะกินหญ้าเบิ่งการเลี้ยงแพะของหมอลำเทิง พี่น้องว่าเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ ให้ท่านผู้ชมอยู่ดีมีแห้งนะครับ พี่น้อง เบิ่งแพะไปนำม่วนไปนำความเจ็บก็อย่าได้ความไข้ก็อย่ามี นอนหลับก็ให้พี่น้องได้เงินหมื่นนะครับ พี่น้องนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบนมือไปให้ได้แก้วคาล้าน พี่น้องออกจากบ้านก็ให้มีผู้เบิ่งผู้แยงให้มีเงินเต็มถุงให้มีข้าวเต็มเล้าครับ พี่น้องมีอยู่มีกินตลอดไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ